สวัสดีครับเพื่อน Facebook ทั้งไลน์เพื่อนๆเราซ่อมได้ช่องเกษตร อีสานด้วยนะครับ มาแล้วครับผมเล้าหมูนะครับ ก็สรุปคือ เสร็จเรียบร้อยครับผมก็เกือบสามอาทิตย์นะครับ ก็คือไม่ค่อยได้ทำเนาะไปตัดผมอยู่นะครับ นี่ ก็สรุปงบที่ผมได้ทำคอกหมูในวันนี้เนาะเป็น งบที่ไม่ค่อยแพงนะสำหรับผม ก็ ค่าจ้างเขาเนาะวันนั้นก็สองร้อย นะครับมาช่วยมุงหลังคาก็ตีข้างๆแล้วก็ มีตะปูสามโลนะครับสามโลก็อยู่ประมาณ เอ่อ โลละหกสิบเนาะร้อยแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็ ค่าลวดนะครับลวดก็อยู่ประมาณสองโลนะครับก็ประมาณร้อยสี่สิบบาท ก็แค่นี้เองครับผมสำหรับคอกหมูที่ เพื่อนๆได้ชมเนาะมีคอมเมนต์เข้ามาว่า ไอ้หมูเนี่ยคือมันโตขึ้นแล้วมันแค่นี้มันเอาไม่อยู่เนาะนี่ครับ ก็ผมก็ขอบคุณครับที่คอมเมนต์มาบอกนะครับผมก็ใส่คานเพิ่มครับตรงนี้อีกตัวหนึ่งตรงนี้อีกสาม แล้วก็ข้างบนอีกหนึ่งนะครับก็ตีตะปูทุกดอกนะครับทุกตัวเลยนะครับนี่ นี่ผมจะตีทุกตัวเลยนะ ก็ถ้าเกิดไม่อยู่ก็จะเสริมอีกนะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาว่าหมูมันโตแล้วมันมัน แข็งแรงนะครับเรามันจะทำให้คอกเราพัง นี่ผมก็ตีตะปูเพิ่มทุกดอกเลยนะครับทุกตัวเนาะขอบคุณมากนะครับ <coughs> นี่ดูประตูผม นี่ประตูผมทำเมื่อกี้เองนะครับเสร็จแล้วปั๊บเปิดปึ๊บ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันตึ๊บปึ๊บนี่เหมือนบ้านเลยนะ นี่ครับก็ฝนตกมาแล้วครับลองเซิร์ฟๆดูแล้วรั่วครับผม <laughs> ก็รั่วไม่มากครับก็ทั้งนอกเปียกหมดนะครับก็เมื่อเช้าเนาะ ผมก็เอาหญ้าคาที่ผมถักเองครับมามากันฝนกันแดดให้เขาหน่อย ตอนนี้สรุปก็คือจะเลี้ยงหมูป่านะครับหมูป่าเนาะ หมูป่านะครับนี่ ก็ ประมาณ สี่เมตรคูณหกเมตรนะครับ ก็น่าจะเลี้ยงได้สักสิบตัวนะถ้าจะเลี้ยงนะ ครับ ก็กว้างอยู่นะครับ นี่ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ยัง ติดตามช่อง Facebook และก็ติดตามช่องเกษตร อีสาน ซ่อมเครื่องใช้ฟ้าเล็กน้อยเพื่อเป็นรายได้เสริมนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาผมก็อีกนั่นแหละครับนี่ผมก็เสริมด้านในด้วยแล้วก็ด้านนอกด้วยข้างล่างอีกสามสอง ฝั่งนี้เสริมสามนะครับข้างบนอีกตีตะปูทุกดอกนะครับนี่สังเกตว่า ตีตะปูทุกอันเลยครับ ทุกอันที่เป็นระแนงครับ ทุกดอก ข้างล่างอีกครับก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความรู้ ครับมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาครับผมก็ ยอมรับทุกคอมเมนต์นะครับนี่นะครับมามาให้เพื่อนได้ดูกันเดี๋ยวผมเอาหมูปล่อยจะ อัปเดตเพื่อนได้ดูกันอีกในรอบหนึ่งเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเกษตร อีสานด้วยนะครับช่อง การเรียนรู้ในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กน้อยเป็นรายได้เสริมนะครับ ขอบคุณ เพื่อน Facebook ทั้งหลายทุกท่าน อยากได้เจาะน้ำบาดาลก็อย่าลืมติดต่อมาทางผมนะครับ แล้วก็ ซ่อมเครื่องไฟฟ้า เครื่องซักผ้าตู้เย็นนะครับถ้าอยู่แถว ใกล้ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเนาะเจาะน้ำบาดาลนะครับพร้อมสอนแผงโซลาร์เซลล์ก็อย่าลืมกด เข้ามาคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ยินดีรับใช้ครับนี่ครับก็ยังวันนี้ฝนตกพรุ่งนี้ไถนะครับเดี๋ยวผมจะเอารถไถมาไถเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ